บางสื่อเนี่ยบอกว่าชูวิทย์โดนหมัดน็อกเลยนะ
วันนี้พี่ชูวิทย์ทำไมบอกไม่หมดพี่ควรจะเปิดเผยความจริงต่อสาธารณะได้แล้วว่าคือใครนะถือว่าทำเพื่อชาติเหมือนที่พี่พูดมาโดยตลอด รูปที่ทนายตั้มเอามาเปิดเผยเนี่ยนะฮะตอบเขาว่าอย่างไรจริงหรือไม่จริงอย่างไรที่สุดก็บอกว่ามันอะไรมันก็เงินเนี่ยจะให้ผมทำยังไงก็เอาไปบริจาคแล้วอย่ามามองว่าผมเป็นคนดีเพราะผมคือโจร ครับท่านผู้ชมครับมีแง่มุมที่อยากจะมาเล่าเพิ่มเติมนะครับกับกรณีของทนายตั้มแล้วก็คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับศึกนี้วันที่2นี้ก็เข้มข้นดูเดือดไม่แพ้เมื่อวานนะฮะแต่เมื่อวานนี้เป็นเหมือนกับไฟแรก
ครับ อืม อืมอืม โอ้โห สุดยอด อ่า
นะฮะทุกคนก็จะตื่นตาตื่นใจกันทั้งสองฝั่งแต่วันนี้ก็
ใช่เมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่า
ใครเพียงพล้ำครับเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ต้องบอกชูวิทย์เพลี่ยงพล้ำ นะบางสื่อเนี่ยบอกว่าชูวิทย์โดนหมัดน็อกเลยนะ
โอ้ใช่ตอบไม่ได้ครับ
แต่แบบกลางๆก็คือว่าถือว่าผ่านไปไม่รู้กี่ยกอะฮะยก2ยก3ยกเนี่ยทนายตั้มมีคะแนนนำอย่างเห็นได้ชัดนะ
ครับ
แล้ววันนี้พอเริ่มยกใหม่ปุ๊บ
ครับ
โอ้โหคะแนนตั้มก็ตีกันเชียงหนีไปอีกใช่ไหมฮะ
คือค่อนข้างจะนำไปส่องเสาไฟฟ้า <laughs> วิ่งนี่วิ่งหรือต่อยมวยนะเพราะว่าวันนี้โพสต์รูปรูปหนึ่ง
โอ้โห
นะครับทนายตั้มโพสต์รูปภาพรูปหนึ่งนะท่านผู้ชมครับภาพนี้เป็นภาพของผู้ชายสองคนถูกเบลอหน้าเบลอตัวหมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีถุงที่ถ่ายรูปว่าใส่เงินน่ะสองถุงนั้น
อืม อืม อืมอืม
อยู่ที่โรงแรมเดอะเดวิสเนี่ยนะฮะแล้วก็ขยายความเพิ่มเติมบอกว่านี่ไงนะอยากให้ผมขยายภาพเพิ่มนี่ไงภาพนี้ถ่ายที่โรงแรมเดวิดเป็นวันที่คนของสารวัตรสัวก็คือเจ้าของเว็บนะก็คือคนซ้ายเนี่ยที่เบลอเยอะๆเนี่ยนะนั่นคือเจ้าของเว็บการพนันแล้วก็คนขวานั่นคือ
วางอยู่
ตำรวจเป็นอดีตตำรวจนะฮะยศพลตำรวจโทนะครับเปียกเนี่ยแหละนะฮะเอา
อืม
พาเข้าไปแล้วก็เอาถุงนี้ไปมอบให้อะไรต่างๆนานาที่สุดแล้วก็ตั้งคำถามไว้นะว่าวันนี้พี่ชูวิทย์ทำไมบอกไม่หมดตำรวจชื่อย่อออ่างทำไมไม่พูดถึงเลยนะฮะเหมือนจะรู้แต่ก็ไม่รู้นะครับ พี่ควรจะเปิดเผยความจริงต่อสาธารณะได้แล้วว่าคือใครนะ ถือว่าทำเพื่อชาติเหมือนที่พี่พูดมาโดยตลอดผมจะได้เลิกคลางแคลงใจในตัวพี่สักทีเบื้องหน้าเบื้องหลังทำไมมันต่างกันสิ้นเชิงแบบนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังไปตอบคอมเมนต์บรรดาลูกเพจที่เข้ามาถามมากมายบอกว่านะ เงินที่ได้มารับเงินจากโจรพี่รับมาต่อให้พี่เอาไปทำบุญบริจาคหักค่าคอมมิชชั่นหรือไม่หักความผิดมันสำเร็จแล้วเข้าข่ายฟอกเงินโทษจำคุก10 ปีต่อกรรมต่างกรรมต่างวาระรับไปกี่รอบก็คูณกันไปเท่านั้นนะครับนี่ทนายตั้มนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นนะวันนี้คุณชูวิทย์นะครับก็ไป เขาเรียกว่ามีอีเวนต์อยู่แล้วนะฮะที่บริเวณซอยเฉยพ่วงแถวแถวตรงข้ามเนี่ยหน้าธนาคาร TMB นะฮะก็มีอีเวนต์ก็ว่าไปแหละสาระสำคัญที่สื่อไปถามก็คือว่ารูปที่ทนายตั้มเอามาเปิดเผยเนี่ยนะฮะตอบเขาว่าอย่างไรจริงหรือไม่จริงอย่างไร ที่สุดก็บอกว่ามันอะไรมันก็เงินเนี่ยจะให้ผมทำยังไงก็เอาไปบริจาคแล้วอย่ามามองว่าผมเป็นคนดีเพราะผมคือโจรนะ
มันเคยว่าความที่ไหน ผมไม่อยากจะพูดเรื่องส่วนตัวแต่คุณชวนผมพูดเรื่องส่วนตัว นายตั้มเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นตัวแทนของพนันออนไลน์เช่นเดียวกับนายสันทนะเป็นตัวแทนของจีนเทา เวลาที่ผมออกมาต่อสู้มันก็จะมีคนต่างๆเหล่านี้ออกมาชนรับงานมาซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับใครมาก่อนรวมทั้งบุคคลสองคนนั้นแต่ตัวละครมันเหมือนกับวางบทละครไว้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ถ้าแน่จริง
ครับโดยสรุปก็ออกมาปฏิเสธทั้งหมดนะครับว่าก็ อย่างที่อธิบายไปแล้วเรื่องเงิน6 ล้านก็ไปบริจาคไปแล้ววันนี้ทางโรงพยาบาลทั้งสองเจตนาก็คือจะคืนมาที่ผมผมก็จะไปรับคืนเดี๋ยวนัดวันกันเสร็จแล้วผมก็จะไปส่งให้กับผบ.ตร.
อืม
ว่าเงินไม่ได้อยู่ที่ผมนะถ้าจะมาบอกว่ามากล่าวหาว่าผมฟอกเงินเข้าเครือข่ายฟอกเงินก็ผมไม่ได้เอาไปไหนผมเอาไปทำบุญ
อืม
ตำรวจมีหน้าที่ก็ไปสืบต่อกันแล้วกันผมจะไปบอกว่าใครเป็นคนให้เงินผมอันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์นะให้สัมภาษณ์สรุปสาระที่พูดประมาณชั่วโมงกว่าก็มีประมาณเท่านี้แหละนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าตั้งข้อสังเกตทนายตั้มรับงานใครมานะครับแล้วก็ตัวเองก็ได้มีการตั้งทนายความก็คือทนายอนันตชัยชัยเดชเนี่ยนะครับจะให้มาเป็นทนายฟ้องกับทนายตั้ม ตอนนี้โจทย์ใหม่ตอนนี้เบนเข็มไปที่ทนายต่อทนายแล้วไม่ใช่ทนายตั้มกับคุณชูวิทย์แล้วนะฮะตอนนี้เอาทนายให้มาสู้กับทนายว่าไปเรื่องของคดีความ
อ๋อแต่ตัดไม่ได้แหละฮะยังไงก็ยังเป็นชูวิทย์กับทนายตั้มนะฮะทนายอนันตชัยนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสนใจ
นะครับ ครับ
นะเขาสนใจคุณชูวิทย์มากกว่านะฮะเขาสนใจโจทย์นะฮะหรือว่าสนใจการรุกไล่การตั้งคำถามท่านผู้ชมฮะดูข่าวนี้นะฮะต้องฟังการตั้งคำถามของทนายตั้ม
ครับ
แล้วก็มาฟังคำตอบจากชูวิทย์ นะชูวิทย์จะตอบหรือไม่ตอบตอบครบหรือไม่ครบนะฮะ แล้วชูวิทย์จะถามกับทนายตั้มเนี่ยหรือจะเปิดแผลทนายตั้มเนี่ยอันเนี้ยคนจะสนใจรองลงมา เมื่อทนายตั้มเปิดฉากตั้งคำถาม เมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
และตั้งประเด็นมาและประเด็นเนี่ยมันถูกมันโดนก็คือเงินเนี่ยเป็นเงินที่รับมาจากสารวัตรสัวและไปบริจาคให้กับ2โรงพยาบาล
ครับ
พอมันตั้งต้นตรงนี้ถูกเหมือนกับทนายตั้มเปิดฉากชกเข้าเป้า ทีนี้เนี่ยคนก็เลยสนใจว่าทนายตั้มจะเปิดประเด็นอะไรอีกวันนี้ก็มีภาพอีก
โอ้โห
แล้วก็แบ่งด้วยแล้วก็อธิบายด้วยภาพคนนี้คือใคร
อืม
นะชูวิทย์นั่งตรงไหนใช่ไหมฮะคนนี้เป็นคนของสารวัตรสัวคนนี้เป็นตำรวจที่เกษียณแล้วคนนี้เป็นคนนี้แหละฮะทำไมพี่ชูวิทย์ไม่บอกใช่ไหม
ครับ อืม อืม
แล้วนอกจากนั้นทนายตั้มยังบอกไม่บอกไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าผมจะเปิดแทนพี่เอง
โอ้โห
ดูสิฮะ คือลุกไล่ไม่หยุด ลุกไล่ไม่หยุดเหมือนกับให้โอกาสชูวิทย์หายใจหายคอนะฮะแต่พูดดักคอไว้เลยนะครับไม่เปิดไม่เป็นไรนะครับไม่เปิดไม่เป็นไรเพราะทนายตั้มคงเดารู้เลยว่ายังไงก็ตามแต่นายชูวิทย์ไม่เปิดชื่อคนนี้แน่
อืม
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมเปิดเอง และผมเชื่อว่าทนายตั้มเนี่ยมาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะ จะเสียคำพูดไม่ได้แล้ว นะ หลังจากวันนี้ไปเสาร์อาทิตย์จนถึงสัปดาห์หน้าทนายตั้มก็ต้องเปิด ยกเว้น ชูวิทย์เปิดเองก่อนเลย
ชิงเปิดก่อนเลย
ชิงเปิดก่อนเลย
หรือจะให้รายการเราเปิดก่อนเลยไหมครับ
กล้าเปิดหรือเปล่า
คือ มีข้อมูลแต่ว่าเอาให้คุณชูวิทย์เปิดแล้วกันนะฮะ
นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยชูวิทย์จะบอกว่าทนายตั้มรับเงินใครมาทนายตั้มไปร่วมกับสารวัตรสัวไม่มีใครเขาฟัง
อ่า อ่า
เขาไม่สนใจ
ใช่
เขาฟังว่าเอ๊ะคุณต้องตอบเขาก่อน
อืม
คุณก็ตอบเขาก่อนและที่สำคัญก็คือว่า หมัดที่ทนายตั้มเปิดฉากมาเนี่ยวันนี้เป็นปัญหาจริงๆเพราะว่า โรงพยาบาลก็คืนเงินคุณ
ครับ
และมันเป็นเงินสกปรก มันเป็นเงินสีเทามันเป็นเงินจากคนที่ทำผิดกฎหมาย
อืม
ตรงนี้แหละฮะ และวันนี้ พอพยายามเนี่ย
ครับ
คือสไตล์ของคุณชูวิทย์นะท่านผู้ชมฮะ จะเป็นแบบนี้ฮะตอนที่แฉเรื่องตู้ห่าวทุนจีนสีเทาก็แบบนี้แหละฮะมีการโทรศัพท์
อืม ครับ
พูดคุยนะครับแต่แบบนี้มันยื้อไปได้ไม่เท่าไหร่แล้วฮะ ที่สุดแล้วก็คือว่าเขาก็ สงสัย นะเขาก็สงสัยว่าตกลงเนี่ย คุณชูวิทย์เนี่ยพูดหมดหรือยัง ใช่ไหม
อืม
คุณชูวิทย์พูดหมดหรือยังและสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดไปเนี่ย
ครับ
มันน่าเชื่อถือไหมเพราะอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่คุณเอาเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเนี่ย มันไม่น่าเชื่อถือแล้วนะฮะ ตรงเนี้ยมันทำให้คุณเสียเครดิตแบบโอ้โห เห็นไหมฮะ และก็พอคุณจะฟ้องทนายตั้มทนายตั้มก็เลยโพสต์ล่าสุดนะอ้าวพี่ชูวิทย์จะฟ้องผมแล้วเหรอครับผมถามอะไรพี่ไม่ตอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรและผมก็มั่นใจไม่มีคำถามไหนทำประเทศชาติเสียหายเงินจริงถุงเงินจริงพี่ก็ยืนยันเองว่ารับมาจริงผมแค่เป็นห่วงว่าพอพี่ไปแตะเงินโจรเงินคนผิดทั้งพี่ทั้งโรงพยาบาลจะโดนพ่วงฟอกเงินกันไปหมดโทษสูงสุด10 ปีต่อกรรมนะพี่ ต่างกรรมต่างวาระ คุกนะพี่ไม่ใช่โรงแรมเดวิดอย่าคิดไปเช็คอินบ่อยผมเป็นห่วง
อื้อฮือ
พูดง่ายๆก็คือว่า
ครับ
ทนายตั้มถามคุณชูวิทย์ว่า
ครับ
คุณจะฟ้องเขาเนี่ยฟ้องข้อหาอะไร ใช่ไหมฮะ คุณจะฟ้องเขาฟ้องข้อหาอะไร
แต่พวก ครับ
ในเมื่อเขาบอกว่าคุณรับเงินมารับจากสารวัตรสัวคุณก็บอกเออใช่ อ่ะแล้วตรงไหนมันคือช่องที่คุณจะไปฟ้องเขาอ่ะ จะให้ทนายอะไรอนันตชัยเนี่ยไปฟ้องเขาเนี่ยฟ้องประเด็นไหน
ครับ
เห็นไหมทนายตั้มเขาบอกเลย คุณแตะเงินโจรจริง เงินคนผิดจริง เงินจริงถุงเงินจริงแล้วจะฟ้องอะไรฮะ นี่แหละฮะ
ซึ่งมีการพูดถึงเรื่องของฟอกเงินด้วยนะครับ
ใช่
ล่าสุดนะฮะผมได้รับข้อมูลจากสำนักงานปปงนะครับโดยคุณเทพสุบวรโชติดารานะครับ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะฮะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับกรณีเรื่องเงิน6ล้านเนี่ย
อืมอืม
ที่เอาไปบริจาคเนี่ยนะฮะ
อืม
โดยปปงเนี่ยมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาเบื้องต้นเนี่ย2ประเด็นประเด็นแรกเงินบริจาคดังกล่าวเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดตามมูลฐาน กฎหมายฟอกเงินหรือไม่ซึ่งชัดเจนว่าตอนนี้เรากำลังตามเรื่องนี้กับเครือข่ายสารวัตรสัวและพนันออนไลน์อยู่
อ่า
แปลว่าอะไรแปลว่าอันนี้เข้าข่ายหลักเกณฑ์ที่1เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับธุรกิจที่ทำผิดกฎหมายประเด็นที่2มีพฤติกรรมการกระทำความผิดอาญาฐานฟอกเงินหรือไม่นะฮะซึ่งประเด็นเรื่องนี้ทางปปงก็จะไปดูว่าการทำความผิดการได้รับเงินแล้วมันเข้าองค์ประกอบตามมาตรา5อะไรก็ว่ากันไปโดยสรุปเดี๋ยวเขาดูเป็นพื้นฐานกันว่าเงินที่คุณได้ไป6ล้านเนี่ยต้นทางของมันผิดกฎหมายไหม
อืม อืม อ่า อ่า
ถ้ามันผิดกฎหมายเสร็จปุ๊บคุณได้เป็นเงินต่อแล้วเนี่ยคุณเข้าองค์ประกอบที่เขาจะเข้าข่ายความผิดว่าฐานฟอกเงินแปรทรัพย์ไปทำอย่างอื่นเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือไม่นะแต่โดยสรุปปปงดูเรื่องนี้อยู่
อืม อืม แล้วพอวันนี้คุณชูวิทย์แถลงข่าวแล้วก็มีไปเอ่ยชื่อถึงสันทนะประยูรรัตน์นะครับทางท็อปนิวส์ก็เลยติดต่อไปสอบถามสันทนะนะท็อปนิวส์นี่มันก็แสบจริงๆนะ ก็รู้อยู่แล้วพอเขาเอ่ยชื่อนิดหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์ไปสอบถาม สันทนะ
ครับ
ที่ถูกพาดพิงนะครับสันทนะก็บอกว่าสรุปนะฮะถ้าชูวิทย์บริสุทธิ์ใจควรนำเงินที่รับเนี่ยมาจากสารวัตรสัวเนี่ยไปมอบให้กับตำรวจนะครับ ไม่ใช่เก็บเงินนี้ไว้แล้วนำไปบริจาคแล้วอ้างว่าไม่ผิดมันเป็นเรื่องที่คุณคิดไปเอง ในเมื่อกฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่าเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดต้องถูกยึดอายัดไว้ตรวจสอบไม่ใช่นำไปบริจาคและบอกว่าไม่ผิด ซึ่งการกระทำตรงนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นความผิดสำเร็จแล้วเข้าข่ายความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินเหมือนกับคดีของ น็อต กองสลากพลัสเหมือนกันเลย
อืม
ใช่ไหมฮะน็อตกองสลากพลัสเส้นทางการเงินเนี่ยก็มีไหลมาจากพวกเว็บพนันออนไลน์ เหมือนกับคุณเป๊ะเลย เงินจากสารวัตรสัวเนี่ยมาไหลมาที่คุณ อย่างที่สันทนะบอกท่านผู้ชมฮะ ฟังดีๆนะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยฮะ ถ้าเรื่องนี้นะคุณชูวิทย์รับเงินจากสารวัตรสัวมา แล้ววันต่อมา บอกเลย สารวัตรสัวเอาเงินมาให้ผม
อืม
บอกเลยให้ผมหยุดหุบปาก
โอ้โหนี่จะได้ แมนแมนเลย
ไม่ต้องแฉต่อ
ครับ
นะฮะผมก็จะไปคืนมันไปเลย
อืม
มันวางเงินเสร็จ6 ล้านไปเลยนะผมก็เลยแบบมาแถลงข่าว
อืม
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
ไม่ใช่เอาไปมอบให้กับโรงพยาบาล และยังไปบอกกับทางโรงพยาบาลอีกผมเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ผมมอบให้อันนี้มาจากคนที่ทำงานสุจริต เห็นไหม พอถูกจับโป๊ะตรงนี้เนี่ยคุณชูวิทย์พูดไม่ออก และวันนี้สวสมชายนะครับพี่สมชายแสวงการก็ได้
ครับ
โพสต์เรื่องนี้รอบแรกโพสต์ว่าหยุดทำบุญด้วยเงินบาปโรงพยาบาลศิริราชธรรมศาสตร์คืนเงินเทาบริจาค6 ล้านชูวิทย์ควรเร่งรับคืนส่งต่อตำรวจปปงสอบเอาผิด2อดีตนายพลตำรวจสินบนสารวัตรสัวนะครับแล้วก็อีก7 ชั่วโมงต่อมา โพสต์อีกนะครับสินบนเงินบาปทำบุญ6 ล้านพัวพันชัด สารวัตรสัวพนันออนไลน์มาเฟียไทยเทาฟอกเงินวันนี้ชูวิทย์รีบรับเงินคืนส่งของกลางตำรวจสอบสวนกลางสอบ2อดีตนายพลตำรวจจับยกแก๊ง นี่ฮะ
สองอดีตนายพลตำรวจนี่
ใช่
น่าสนใจนะครับ
ใช่ไหมใช่นายพลไหม
นายพลครับ
ใช่ไหมนายพลด้วยเห็นไหม
คนหนึ่งพลตำรวจโทเกษียณอายุราชการแล้ว
เกษียณไปแล้ว
อีกคนหนึ่งพลตำรวจตรีแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ยังไม่เกษียณ ยังไม่เกษียณราชการแต่ว่าไม่ได้ทำงานตำรวจย้ายโยกไปทำหน่วยงานอื่น
โอ้
คือถ้าบอกปุ๊บเนี่ย ช็อกเลย
ฮือฮาฮือฮาเลยใช่ไหมฮะ
ช็อกเลยนะฮะเพราะไม่คิดว่า
และสำคัญคือ ไปอยู่ในภาพนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่คนคนนั้นไม่อยู่ในเฟรมนี้แต่ว่าคนที่
เกษียณ
เกษียณอยู่
เกษียณใช่ใช่
ซึ่งไม่คิดว่าคนคนนี้ที่ทำงานองค์กรแบบนี้ ไปอยู่ในที่แบบนี้ทำซะเองอะไรเงี้ย
ไปอยู่ในฐานะอะไรใช่ไหม คุณไปอยู่ในโรงแรมเดวิดเนี่ยในฐานะอะไร ซึ่งเขากำลังมีการส่งมอบเงินอะไรกันคุยกันเรื่องนี้จะให้แฉ
ทำไมไม่จับเขา
นั่นน่ะสิฮะ
ตัวเองมีอำนาจหน้าที่เลย
บันไล บันไลแน่นะฮะ
ครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เดี๋ยวเล็งสอบแหละว่าเงินเป็นอะไรยังไงอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็เด้งรับกันหมดนะครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store